ต่อเนื่องกันมา 2 ปีแล้วนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับโครงการจัดอบรมปฏิบัติธรรมครูโรงเรียนในฝันทั่วประเทศค่ะเป็นโครงการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานบอกว่าต้องการที่จะเพิ่มคุณธรรมและจริยธรรมให้กับครูแต่ปรากฏว่าครูที่เข้าร่วมโครงการตั้งคำถามนะคะและตั้งข้อสังเกตว่าโครงการนี้อาจจะมีความเชื่อมโยงถึงเครือข่ายของวัดพระธรรมกายด้วย ติดตามรายงานจากคุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาค่ะ
26 สิงหาคมที่ผ่านมาครูจังหวัดอุบลราชธานีกว่า 40 คนรวมรายชื่อยื่นคัดค้านการเข้าร่วมอบรมธรรมะตามโครงการพัฒนาคุณธรรมครูระหว่างวันที่ 28 สิงหาคมถึง 2 กันยายนที่สำนักปฏิบัติธรรมธุดงคสถานตำบลบุ่งหวายอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี เป็นการแสดงความไม่เห็นด้วยต่อโครงการที่จัดขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.
สำนักพระธรรมกายนั้นพวกเราที่มีรายชื่ออยู่40กว่าคนเนี่ย46คนเนี่ยไม่เคารพไม่ศรัทธาและไม่นับถือเพราะว่าเป็นสำนักที่อื้อฉาว นะคะ สั้นๆก็คือบิดเบือนพระไตรปิฎกบิดเบือนคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นพุทธพาณิชย์ขายบุญอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็ เราถือว่ารัฐธรรมนูญนั้นได้คุ้มครองสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนา ผู้ใดจะมาบังคับหรือมาละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานไม่ได้ เราก็เลยมายื่นให้เห็นใจว่าอย่าบังคับเราเลย ให้เราเกิดเรามีความคับข้องใจเราไม่เคารพไม่นับถือไม่ศรัทธาแล้วจะให้เราไปนั่งฟังต้อง5 วัน 5 คืนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ มีความเดือดร้อนนะคะ
การประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมเป็นโครงการที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.ร่วมกับพระสังฆาธิการทั่วประเทศสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นปริยธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยและมูลนิธิพัฒนาการศึกษาเพื่อศีลธรรมจัดขึ้นตั้งแต่ปี 2555 ครั้งนั้นใช้ชื่อโครงการว่าโครงการประชุมเชิงปฏิบัติธรรมโรงเรียนดีศรีตำบลมีผู้เข้าร่วมทั้งผู้บริหารครูนายกองค์การบริหารส่วนตำบลประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและพระสงฆ์รวม 119,333 คน ส่วนในปีนี้เปลี่ยนใช้ชื่อโครงการว่าโครงการประชุมเชิงปฏิบัติธรรมโรงเรียนในฝันนำครูทั้งโรงเรียนจากโรงเรียนในฝันเข้าร่วมขณะนี้จัดไปแล้ว 7 รุ่นจากที่กำหนดไว้ทั้งหมด 11 รุ่นโดยจัดอบรมรุ่นละ 5 วัน แม้แนวคิดการจัดอบรมเพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับครูอาจารย์จะได้รับการยอมรับ แต่สถานที่จัดอบรมถูกตั้งข้อสังเกตและวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเกี่ยวข้องกับเครือข่ายวัดพระธรรมกาย
นิยมมาน้อยไปนิดอยู่ในช่วงกำลังเดินเข้าก็เลยเกิดว่า GDP
เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานชี้แจงเรื่องนี้ว่าโครงการนี้ไม่ใช่การจัดร่วมกับวัดใดวัดหนึ่งแต่เป็นการอบรมตามวัดหรือสำนักทั่วประเทศ 52 แห่งและขอให้เข้าร่วมกิจกรรมก่อนวิพากษ์วิจารณ์นอกจากนั้นกรณีที่ถูกระบุว่าสพฐ.ให้ปิดการเรียนการสอนเพื่อให้ครูเข้าร่วมโครงการเป็นเรื่องที่โรงเรียนและเขตพื้นที่การศึกษาต้องหารือถึงความเหมาะสมถ้าติดขัดต้องไปปรับเปลี่ยนไม่ให้กระทบกับการเรียนการสอน การอบรมที่ผ่านไปรุ่นล่าสุดคือรุ่นที่ 7 เสร็จสิ้นเมื่อ 3 วันก่อนและปีนี้ยังเหลืออีก 4 รุ่นตามแผนงานที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด โดยยืนยันว่าโครงการนี้เน้นพัฒนาผู้เข้าร่วมให้มี EQ และมีความประพฤติที่พึงประสงค์เป็นแบบอย่างที่ดี ซึ่งจะมีพลังนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้หากได้รับความร่วมมือจากครูทั้งโรงเรียนไม่ใช่คนใดคนหนึ่งที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงวรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยา ไทย PBS รายงาน
โดยในวันที่ 8 กันยายนนี้นะคะวันอาทิตย์นี้ทางวัดพระธรรมกายจะจัดกิจกรรมตักบาตรพระ 10,000 รูปค่ะเป็นกิจกรรมที่จัดต่อเนื่องกันเป็นปีที่ 3 แล้วโดยบอกว่าต้องการถวายเป็นพุทธบูชาจะจัดที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์ถึงสี่แยกประตูน้ำภาพที่เห็นนี้เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อ 19 พฤษภาคมปีนี้ในช่วงวันวิสาขบูชาค่ะ